Overwatch Champions Series ปี 2025 ในโซน Pacific Stage 2 เนี่ยเริ่มเปิดรับสมัครแล้วนะครับ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 เมษายน ปี 2025 เลย โดยการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยถูกกำหนดมาว่าจะต้องมีผู้เล่นขั้นต่ำทีมละ 6 คน แต่ลงได้ไม่เกิน 7 คนนะครับ โดยผู้เล่นในแต่ละทีมเนี่ยจะต้องมีอายุ 17 ปีขึ้นไปทั้งหมดนั่นเอง และเป็นผู้เล่นที่อาศัยอยู่ในโซนแปซิฟิกนะครับ สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ในกฎการแข่งขัน แต่ถ้าอยากมีผู้เล่นต่างชาติเนี่ยสามารถมีได้แต่ต้องไม่เกิน 2 คนต่อทีมนะครับสำหรับการแข่งขัน Overwatch Pacific Stage 2 เนี่ยจะเริ่มในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 6 พฤษภาคมปี 2025 นะครับ เพื่อคัดหา 2 ทีมสุดท้ายเข้าสู่รอบ Overwatch Champions Series Pacific Stage 2 นะครับ ซึ่งจะเป็นรายการหลักของทัวร์นาเมนต์นี้ โดย OWCS Pacific Stage 2 เนี่ยจะจัดแข่งในช่วงเดือนพฤษภาคม วันที่ 15 ไปจนถึงเดือนมิถุนายนนะครับ ในช่วงวันที่ 19 ปี 2025 นะครับ หากใครสนใจอยากจะลงแข่งในทัวร์นาเมนต์นี้ เพื่อต่อยอดไปเป็น pro player นะครับ สามารถลงสมัครได้แล้วที่ wara.gg นะครับ เข้าไปสมัคร Game Profile แต่ถ้ามีแล้วก็ไม่ต้องสมัครก็สามารถสร้างทีมให้กัปตันคนหนึ่งเนี่ยสร้างทีมขึ้นมา แล้วก็ดึงสมาชิกเข้าทีมนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ทัวร์นาเมนต์นี้ แล้วก็สมัครลงแข่งนั่นเองนะครับ โดยสมาชิกของทุกคนในทีมเนี่ยจะต้องเข้าร่วม Discord ของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ เป็นกฎการแข่งขันของทัวร์นาเมนต์นี้ หากใครสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ใน description ได้เลยนะครับ สู้ๆนะครับ ขอให้โชคดี